ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการสยาม Dara นิวส์ในช่วงตะลุยกองค่ะ โดยวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปบุกกองถ่ายละครเรื่องขุนศึกค่ะ ซึ่งจะมีนักแสดงคนไหนมาเข้าฉากกันบ้าง และการถ่ายทำจะสนุกสนานขนาดไหนนั้น เราตามไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ช่วงตะลุยกอง
Say hi สวัสดี คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับสุยุเป็นประจำ ทุกวันจันทร์และอังคารในช่วงตะลุยกอง ซึ่งวันนี้สุยุจะพาคุณผู้ชม ไปชมเบื้องหลังกองละครบู๊ฟอร์มยักษ์ของค่ายทีวีซีน เรื่องขุนศึก ที่หลังจากต้องหยุดการถ่ายทำไปเกือบ1 เดือนเต็ม เนื่องจากเหตุการณ์น้ำท่วม ล่าสุดก็สามารถกลับมาเดินเครื่องถ่ายทำกันต่อ โดยได้ยกกองกันไปถ่ายทำกันถึงที่จังหวัดชลบุรีนู้น ซึ่งเป็นฉากการรบกันระหว่างฝั่งไทยและพม่า โดยมีทัพนักแสดงหนุ่มหล่อล่ำบึก มาร่วมถ่ายทำกันอย่างคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอ้ำอธิชาติ อูธนากร รอนบรรจงสร้าง ตุ้ยเกียรติกมลน็อตวรลิศและหนุ่มบอยโชคชัย ซึ่งบรรยากาศการถ่ายทำวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ตามสุยุไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ชนะ อโยธยาให้ได้อะไรเงี้ยครับ ครับก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับแล้วก็แฟนๆช่อง3นะฮะ ละครขุนศึกเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์จริงๆทุ่มทุนสร้างจริงๆนะครับดูชุดอลังการงานสร้างมาก แล้วก็มีฉากสวยงามนะครับแล้วก็เป็นละครที่แบบอิงประวัติศาสตร์ผมว่าทุกคนเนี่ยต้องชอบแล้วก็สนุกกับเรื่องนี้แน่นอนยังไงก็ฝากละครเรื่องขุนศึกด้วยนะครับเร็วๆนี้แน่นอนครับได้ดูแน่ๆครับ
รวมถึงหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลที่งานนี้เจ้าตัวบอกว่าค่อนข้างหนักใจกับบทพูดในเรื่อง เพราะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภาษาโบราณค่ะ
ครับผมเล่นเป็นสมบุญครับเป็น หนึ่งในทหารที่สู้รบในกรุงศรีอยุธยาครับซึ่งก็จะอยู่ฝั่งพี่อ้ำก็จะมีพี่อ้ำพี่โกศินทร์แล้วก็ผมซึ่งก็ จะเป็น character แบบ สุขุมสุขุมหน่อยจะเป็นคอยตัวห้ามแต่พอเวลารบก็สุดตัวเหมือนกัน ทุกอย่างเลยสำหรับเรื่องนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบทพูด dialogue นะฮะเป็นคำที่ยากมากนะฮะแล้วก็ คิวบูที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในซีนต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ การถ่ายทำซึ่งมันก็จะต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษนะ โอ้ยมันต่างกับละครที่เราเล่นมา 3-4 ปีเพราะว่า ละครที่ผ่านมามันเป็นคำปกติที่มนุษย์พูดกันอยู่อะไรเงี้ยต่อให้บทเยอะๆมันก็ไม่ค่อยซีเรียสถูกไหมแต่อันเนี้ย แค่ น้อยๆไม่พูดเยอะยังซีเรียสเลยฮะเพราะว่ามันเป็นคำเหมือนเราท่องภาษาอังกฤษใหม่เลยอะง่ายๆอะคือมันเป็นคำไทยจริงๆแต่ก็เหมือนเราไม่ได้พูดคำภาษาไทยอะเราต้องมานั่งจำใหม่หมดเลย